สวัสดีครับพบกับช่องของเราอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งซีซั่นสามนะครับก็เป็นการเล่นกันสดนะครับสอนกันสดๆนะครับโดยแชมป์นำหมู่บ้านนะครับแล้วก็เห็นกองล้อเป็นแบบนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับแล้วก็จะกดสุ่มกองล้อกันนะครับว่าเราจะได้รูปแบบการเล่นเกมเปิดเกมแบบไหนนะครับและเล่นสไตล์การเล่นยังไงแล้วก็ มี <coughs> บทโทษแบบไหนนะครับถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเราไปกดกันเลยดีกว่าจึ๊บ อืม <coughs> โอ้ป้อมญี่ปุ่นเหรอ <laughs> ปกติแล้วป้อมญี่ปุ่นน่ะไม่ค่อยได้เล่นกันแล้วนะ อิทธิพลตึงๆด้วย <laughs> จริงๆป้อมญี่ปุ่นไม่มีใครเล่นกันแล้วนะครับณปัจจุบันนะครับไม่ได้เล่นเลยเพราะว่ามันถูกทำลายด้วย เอ ไอ ไปหมดแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของสไตล์การเล่นกันนะครับผม เอาละครับมาดูเรื่องสไตล์การเล่นกันนะครับถ้าอิทธิถ้าป้อมญี่ปุ่นก็ต้องเน้นอิทธิพลนะ อืม เอ้ยตามใจฉันก็ได้นะตามใจฉันก็ได้นะโอเค ก็ผมจะเล่นป้อมญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เล่นแบบสไตล์ตามใจนะครับผมเราจะเล่นอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับโอเคเรามาดูบทโทษกันดีกว่านะครับผม เอาละครับมาตัดมาที่บทลงโทษกันนะครับผม ก็ญี่ปุ่น ก็อยากจะเล่นโดยอิทธิพลเนาะ โอ้อ่าเราก็ยังรอดอยู่นะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้ อี พี นี้เราจะเล่นป้อมญี่ปุ่นนะครับผมนะครับผมเล่นแบบไหนก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวมาตัดภาพที่เกมกันดีกว่านะครับโอเคก่อนที่ตัดภาพในเกมนะครับผมมีคอร์สมาแนะนำนะครับใครรู้ตัวว่าตัวเองพื้นฐานไม่แน่นนะครับและใครรู้ตัวเองว่ารู้สึกตัวเองขาดอะไรบางอย่างและใครรู้ตัวเองว่า ตัวเองนี่กำลัง อยากจริงจังกับหมากล้อมและอยากจะพัฒนาไปสู่ระดับที่สูงขึ้นครับผมแนะนำสามชุดนี้เลยครับประกอบด้วยชุดที่หนึ่งครับเรื่องของการเปิดเกมชุดที่สองเรื่องของรูปร่างและชุดที่สามเรื่องของกลยุทธ์นะครับเอ็นนี้จะเป็นแบบคลิปในออนไลน์นะครับเราก็จะไปศึกษากันในคลิปนะครับผมในออนไลน์นะแต่ว่าอันนี้จะเป็นได้ตลอดชีพนะครับดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมโอเคก็อันนี้ ถ้าฐานเรามั่นคงเราก็ไปต่อยอดที่สูงขึ้นได้นั่นเองนะครับต่ออันนึงก็คือ มาต่อเนื่องจากโจสกินะครับรูปที่หนึ่งที่สิบหกนะครับผม ก็ แล้วเราเดินโจสกิจบแล้วนะครับเราก็ไม่รู้ว่าบางทีเราควรทำอะไรนะครับอันนี้ จะบอกหมดอย่างละเอียดเลยนะครับก็แต่เป็นโจสกิที่ผมใช้สอนนะเพราะว่า อ่าที่นี่ผมสอนยังไงผมก็เอาอันนั้นอะมาใส่ลงในนี้แล้วให้เด็กอะไปดูเพื่อที่ได้ผมไม่ต้องพูดเยอะๆนะครับก็ถ้าเพื่อนๆได้นี้ไปก็เปรียบเสมือนผมเข้าไปสอนเองนั่นแหละนะครับแต่ว่าเพื่อนๆก็แค่ทำความเข้าใจนั่นเองนะครับผมโอเคก็อันนี้จะเป็นค่อนข้างละเอียดแล้วตั้งแต่มุมนี้เป็นของดำทำยังไงมุมนี้ของขาวทำยังไงเลยนะครับผมนะครับอันนี้ค่อนข้างละเอียดแต่ผมปล่อยฟรีรูปที่หนึ่งแล้วนะส่วนสองถึงสิบหกก็ไม่ได้ปล่อยนะครับผมโอเค อีกนึงก็คือเทคนิคการหาแต้มที่แท้จริงนะครับอันนี้คือโคตรสำคัญเลยนะครับแม้กระทั่งมืออาชีพเองนะครับ ทุกกระดานต้องมีการประเมินแต้มการประเมินแต้มแท้จริงถ้าเราประเมินแต้มไม่ถูกต้องนะครับเราก็จะเลือกกลยุทธ์ที่ไม่ดีนะครับพอเลือกกลยุทธ์ที่ไม่ดีเราก็เลือกเม็ดหมากที่ไม่ได้สมเหตุสมผลด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถ เององค์ประกอบสุดท้ายที่ทำให้โอกาสเราชนะที่มากขึ้นนะครับผม โอเค อีกอันนึงก็คือรวมท่าหมากเด็ดพิชิต end game นะครับ อันนี้ก็จะปราบเปรียบเสมือน เอ่อรูปแบบของเขาเรียกอะไรอ่ะ รูปแบบของ end game นะครับ ที่ว่าสมมุติว่าอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามา end game กับเรา แล้วรับปกติธรรมดา บางทีอาจจะมีเม็ดหมากเด็ดนะครับ หรือมีเม็ดการที่เล่น end game ที่สามารถทำให้เราไม่ขาดทุนนะครับ หรือไม่ อ่าหรือไม่เราก็ไม่ ไม่ขาดทุน หรือไม่บางทีเราสามารถที่จะสวนกลับได้นั่นเองนะครับ หรือเราเวลาเราไปลด end game อ่ะมาเราสามารถที่จะถ้าลดธรรมดาเราลดได้แค่นี้ แต่มีหมากเด็ดที่สามารถทำให้เราลดได้พื้นที่ที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนั่นได้นั่นเองนะครับผม โอเค ก็ตามกติกานะครับ อยากได้อันไหนนะครับ แคปด้านนั้นนะครับ และทั้งส่งมาทางนี้ทางด้านได้เลยนะครับผมส่งหรือทางที่แชทส่วนตัวผมได้นั่นเองนะครับผมโอเคครับตัดภาพที่เกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ อันนี้เราก็จะตัดภาพที่เกมกันนะครับ นี่ผมเล่น ไอ ดี Pit Stop นะครับหนึ่งดั้งนะครับปะทะอืมคนจีนนะครับหนึ่งดั้งเช่นกัน เราเป็นป้อมญี่ปุ่นนะ เราน่าจะเล่นป้อมญี่ปุ่นไม่ได้นะครับอ้าเล่นได้แล้ว ปกติแล้วสีขาวอ่ะไม่ควรเล่นป้อมนะครับ เพื่อนๆอย่า ไปทำนะเด็ดขาดนะครับผม ก่อนที่เพื่อนจะรับชมเกมนะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพิ่มกำลังใจของเรานะครับ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเราก็ที่ นี่ได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้ทางช่องเราก็มีสมัครเป็น member แล้วนะครับผม อืมสมัครเป็น member แล้วนะครับ ใครที่อยากจะเป็นหนึ่งในกำลังใจของเรา ก็มีตรงคำว่าแก้ติดตามนะครับ มีคำว่าสมัครอยู่ สามารถไปกดดูแล้วก็ไปอ่านสิทธิพิเศษต่างๆได้นั่นเองนะครับผม อ่า มีถึงเป็นคิวดั้งแล้วก็มืออาชีพนะมืออาชีพเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นการเล่นกับผมนะ ส่วนมือคิวเนี่ยก็เอาเกมในการคอมเมนต์นะครับผม อ่า อันนี้สีขาวเล่นตำแหน่งนี้นะครับ ก็เหมือนกับอิทธิพลประทับ พื้นที่เนาะเขาล้อมมุมทั้งสองมุมเลยนะครับผม อันนี้เขาก็ได้ตรงนี้มาปุ๊บ อันนี้ผมขอเล่นที่ทีนึง <coughs> เอ่อ เวลาเขาล้อมมุมอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะสังเกตว่าตอนเนี้ยสีขาวก็มีท่าท่ารับหลาย ๆ ทางแล้วอันนี้เวลาเขาเล่นแบบนี้นะครับ เราก็จะไม่กลัวนะครับ เราสามารถเบียดได้ เล่นนี้ปุ๊บเราก็แลกแบบด้วยกันเล่นแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อออกนะครับ แต่ในในเกมจริงเขาไม่ยอมรับนะครับ ผมก็ขอเล่นตำแหน่งนี้เลยนะครับ นะครับ อืม โอเค เราก็จะต่อออกนะครับผม แต่ส่วนใหญ่แล้วตรงนี้สีดำก็จะทิ้งมือนะ เพราะว่าดำค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แต่ว่าถ้าดำทิ้งมือขาวก็จะมีเม็ดเล่นด้วยตำแหน่งนี้ครับ สามารถเล่นตรงนี้ได้นั่นเองนะครับ โอ้ เขาเล่นเส้นสี่อย่างนี้ไม่ค่อยดีนะ อันนี้เป็นคนจีนนะเนี่ย อืม อย่างนี้ทำให้ผมอ่ะได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะขึ้นนะ ผมก็จะเล่นตำแหน่งนี้นะครับว่าอย่างนี้ผมว่าผมได้พื้นที่เยอะขึ้นนะครับ อืม แล้วผมก็ตั้งขึ้นเลย เห็นไหมอันนี้มันจะต่างจากจุดสามสี่นะ <coughs> โอ้ เอา เอาจริงดิ อย่างนี้ผมโจมตีได้หรือเปล่า อืม อืม ถ้าผมปิดอย่างนี้ ผมว่าปิดอย่างนี้ไม่ค่อยคุ้ม นั้นผมขอเล่นเม็ดนี้ก่อนนะครับ อืม นี่ผมว่าเขาตั้งขึ้นแน่เลย กับโจมตีเหรอ อืม เพราะว่าตรงนี้เขาต้องกลับมารับรับบริเวณแถวๆนี้นะ ไม่ เขาต้องกลับมารับแถวๆนี้นะ ไม่งั้นน่ะ ขอเราผมมาใหญ่นะ อ่ะโอเค ผมผ่ากลางเลย ข้างนอกนี่ผมไม่ค่อยกลัวนะ อันนี้ผมเล่นนี่ คือตรงเนี้ยเขาแข็งแรงแล้วล่ะ เราก็ประชิดได้นะครับ จริงๆเราบุกในพื้นที่เขาเราควรประชิดได้นี่เราตัดเลย อ่ะตัดนี้ไหม ต่อออกเหรอ อืม อืม ต่อต่อลงเหรอ ต่อลงผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ อืม แล้วผมเล่นนี่ ผมอะเป้าหมายคืออยากจะโจมตี ก้อนของสีสีดำฝั่งนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยนะครับ เอ่อ งั้นผมก็ อุ้ย งั้นผมก็ต้องเล่นอีกทีหนึ่งสิถ้าอย่างนี้ อืม ถ้าอย่างนี้ออกมาก้อนนี้ก็จะถูกโจมตีแล้วนะครับ โอ้อันนี้ อันนี้ผมขายเลยนะ เพื่อนๆอ่ะ หลายๆคนอ่ะ ชอบที่จะไม่ยอมขายนะครับ เวลาตัดอย่างเงี้ย ชอบไปหนีออกมาแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะ ไม่จำเป็นต้องหนีครับ พื้นที่ เพื่อนๆต้องอย่าลืมก่อนว่า นี่คือพื้นที่ของเรา เอ้ย พื้นที่ของเขานะครับ เราเข้าไปลดพื้นที่เขาอยู่แล้วนะ อย่างนี้ผมกำไรนะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยผมโอเคนะครับ อืม อันนี้ผมปึ๊บ ปึ๊บ กับอันนี้ อันไหนเซนเต้เนี่ย ก็เล่นด้านนี้ ปั๊บ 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 โอ้ อันนี้ก็เซนเต้นะ อืม อันนี้ผมว่านี่ก็เซนเต้นะ อืม ไอ้ห่า อย่างที่ผมบอกครับ ผมน่ะเล่นโบเลนแถวๆนี้ไปแล้วใช่ไหม เนี่ย เพราะงั้นตรงเนี้ยเราจะมีหมากที่เล่นตำแหน่งนี้อยู่นะครับผม เพราะงั้นตรงนี้ไม่ใหญ่ แต่ว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปรักษาพื้นที่นะครับ เพราะว่าเขาเล่นอีกทีนึงก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอ่อ ยี่สิบเนาะ เรารักษาพื้นที่ตรงนี้ใหญ่กว่านะครับ นี่ผมว่าผมว่ารักษาพื้นที่ตรงนี้ใหญ่กว่า อ่าเขาเข้าสามสาม เออจริงๆเราล้อมมุมก็ใหญ่เหมือนกันนะอืมตอนนี้เราก็มีทั้งเลือกสองทางเนาะ เราปิดด้านนี้กับด้านนี้อันไหนสำคัญกว่าครับผมอันนี้ผมว่าปิดด้านนี้ดีกว่า ตอนเนี้ยเขามีกลุ่มวิกหนึ่งกลุ่มครับตรงบริเวณแถวนี้นะครับ ผมก็จะใช้ปัญหาบริเวณแถวๆนั้นแหละในการเล่นขึ้นมานะครับ อ่ะตอนเนี้ยผมอะ มีสี ขาวสองจุดตรงนี้นะครับเพราะงั้นผมจะไม่ยอมให้เขาได้ตรงนั้นนะผมจะตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ คือเรามีหมากช่วยอยู่แล้วนะครับเราก็ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปปล่อยเขาได้รอดอย่างง่ายๆนะครับโอ้ อันนี้กำลังเล่นนี่เลยปักเสือดีถ้าปักเสือ อืมจับเชื่อม ว่าอย่างนี้ก็ได้นะไม่มีไม่แย่ โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับอันนี้เขาก็จะถูกขังอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับ โอเคนี้ก็ต่อออกตอนเนี้ยเขาอ่ะมีตรงเนี้ยที่อ่อนแอนะครับเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตว่าจะมีบริเวณด้านเนี่ยด้าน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 เนี้ยด้านเนี้ยด้านเนี้ยของสีดำอ่อนแออยู่นะครับเพราะงั้นผมจะสังเกตว่าผมไม่ได้โจมตีเขาเลยนะ แต่เดี๋ยวว่าสักพักนึง เดี๋ยวเขาก็มาให้ผมโจมตีเองนะครับ อืมอันนี้ผมกำลังคิดอยู่ปึ๊บปึ๊บ อืออันนี้ยังไงนี่ก็เซนเต้นะครับ อืมเห็นไหมทีนี้เขาก็จะมีกลุ่มวิสองกลุ่มแล้วนะครับอย่างเงี้ยถ้าสถานการณ์อย่างเงี้ยข่าวเล่นง่ายมากนะครับตอนนี้เพื่อนๆหลายคนว่าจะรู้สึกว่าอ๋อ มัน อันนี้นี่โอ้โห สีดำมีตรงนี้นะแต่ว่าจริงๆความอ่อนแอเขามีเยอะกว่านะครับนี่ผมต่อลงนะครับอนาคตผมสามารถเบียดตรงนี้ได้นะครับ โอเคงั้นผมต่อลงเลยครับผม เดี๋ยวเขาตรงนี้เขาต้องหนีอยู่แล้วนะครับอืมอันนี้เราต้องปิดเนาะอันนี้เท่ากับตรงนี้เราเชื่อมเข้าหาเพื่อนไม่ได้แล้วเนาะแต่ว่าเราก็มีความแข็งแรงที่มากพอที่จะสามารถทำให้ตรงนี้ได้โอ้ เอาจริงดิ เอ้ยอันนี้ผมตัดได้เลยนะ เอาจริงดิ เนี่ยเวลาชอบไปบุกกันพื้นที่อย่างเงี้ยแหละมันก็เลย โอกาสที่ตายค่อนข้างสูงวู้ อันนี้ดูเหมือนจะมาปอกกวนพังพื้นที่เรานะ แล้วเวลาเพื่อนนะอย่าไปปิดตรงนี้นะขังก่อนมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วยนะผมว่าการที่ทำให้เขาอ่ะเป็นกลุ่มที่อะไรนะไม่มีฐานน่ะมันสำคัญนะครับอย่างเงี้ยผมก็ทำให้เขาไม่มีฐานก่อนเพราะว่าเขาอยู่ในพื้นที่เราอย่างนี้เขามีโอกาสที่จะ เป็นกลุ่มวีแล้วมีโอกาสที่เราให้อ่าเขาให้เราโจมตีอ่ะ ง่ายมากนะครับ อันนี้ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม ตึ๊บจึ๊บชึบอันนี้ก็น่าจะสามารถเล่นตรงนี้ก่อนได้นะครับ แล้วก็เล่นนี้นะครับ จะสังเกตนะครับ ตอนเนี้ยตรงเนี้ยด้านบนตายนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นกลุ่มวีคนะครับเนี่ยด้านเนี้ยด้าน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 เนี้ยด้านเนี้ยกลุ่มวีคกับกลุ่มนี้นะตัวนี้โครงสร้างของผมอาจจะอยู่ประมาณนี้ อย่างอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะเราไปอย่างนี้เลยนะ นะครับ ส่วนสีขาวดำก็จะมีพื้นที่ชัดเจนอยู่ด้วยด้านข้างนะครับ แต่ด้านข้างก็จะถูกผมทำลายได้เหมือนกันครับโอ้อันนี้ไม่ได้นะนี่เขาตายนะครับ อันนี้ไม่จริงๆมันกลายเป็นโค้นะ อือฮะ อือฮะ อืมหรือผมจะปล่อยมันก่อนทีหนึ่ง แล้วก็มาแย่งเล่นตำแหน่งนี้แต่นั่นก็เป็นเซนเต้หรือเปล่า อืม ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมรับเนี่ย ให้มันเป็นโค้ดีไหมหรือว่าเราจะทำยังไงแต่อย่างนี้ผมว่าผมบุกก่อนนะครับ อืม โอเคเขาต่อลงธรรมดานะครับก็ไม่น่ามีอะไรนะครับนี่เราก็สามารถเล่นหมากพิวได้เลยนะครับเรามีสองทางนะครับขาวสามารถเชื่อมตรงนี้ก็ได้นะครับ โอ้อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับนี่เราก็ตั้งไป เรากินก้อนนั้นได้แล้วอ่ะเราดูพื้นที่กันนะครับเห็นไหมแค่เนี้ยเราก็ชนะแล้วนะเพื่อนๆไม่เห็นต้องกังวลอะไรเลยนะครับในการแบบโอ้เขาบุกพื้นที่แล้วแบบฉันต้องไปฆ่าเขาเพื่ออะไรครับ ไม่มีเหตุผลเลยนะครับตอนนี้เราผมก็ไม่มีเหตุผลที่จะไปฆ่าเขาด้วยซ้ำเลยนะครับตำแหน่งเนี้ย อันนี้เขาจะหนีบหรือเปล่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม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  ผมก็กลัวว่าเขาจะหนีบนะ อืม อืมอืม อ่างั้นผมขออัตลิก่อนดูซิเขาทำไงเขาจะโคะไหมแต่โคะออกมาคือมันสามารถฆ่าได้แหละแต่ว่าผมไม่ได้คิดจะฆ่านะครับ ผมไม่ได้คิดจะฆ่าเลยโอ้นี่เขาเพิ่มแต้มด้วยนะ อันนี้ก็ไม่มีครับเราก็เชื่อมนะครับ อ่าเห็นไหมเขาก็พยายามที่จะทำอะไรตรงนั้นแต่ผมก็ไม่ได้สนใจครับผมพังบ้านเลยคือผมบอกแต่แรกแล้วว่าผมปล่อยให้รอดถูกไหมครับเพราะฉะนั้น มัน ผม ให้รอดแต่แรกเพราะงั้นผมเล่นแค่เนี้ยผมโอเคแล้วนะ เนี่ยแล้วปิดอย่างเงี้ยแค่ตอนเนี้ยแต้มเนี้ยผมก็นำแล้วนะ เห็นไหมครับอันนี้ผมไม่ยังไม่ได้ไปกินกับสี ดำโบเรโด อันนี้ผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่ถ้าต่อลงเขาตัดเอาอัตลิเม็ดนี้เขาเล่นนี่ โอเคนั้นเราต่อลงไม่ได้ครับ เพราะว่าข้างในเนี่ยเรากินได้อยู่แล้วนะครับกินได้อยู่แล้วเขาตัดเม็ดนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับกินนี้ไม่ได้นะครับหนึ่ง สองถ้าเขาจะเล่นตำแหน่งนี้นะครับ ผมก็มีทางเลือกโดยการเล่นอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะครับและอย่างหนึ่งคือ ถ้าเล่นนี่มาผมก็แค่เล่นนี่ครับแล้วก็ตัดแล้วก็นี่ก็กินได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมฆ่าดำได้อยู่แล้วนะครับดำขาวรอดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ซีเรียส ส่วนสีดำสองเม็ดก็เป็นกลุ่มวีคนะผมก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละครับไม่ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ อันนี้ก็คิดนะบางทีเพื่อนๆผมอะ สังเกตหลายๆคนนะชอบมาคิดตอนที่จังหวะที่เรากำลังจะตายทำไมครับทำไมเราทำไมเราไม่คิดตอนที่เรากำลัง กำลังไอ้นี่อ่ะ อ๋ออันนี้ก็ต้องรับก่อนทำไมเราไม่คิดตั้งแต่แรกอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงเปิดเกมอะ เม็ดที่หนึ่งอะมันต้องสอดคล้องเม็ดสุดท้ายนะ อันนี้เขาโจมตีไปก็เท่านั้นนะครับไม่ นั่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้ เรา นี่มากกว่านะครับเราสามารถปิดลงเพื่อเอาพื้นที่ด้านนี้เนาะกับด้านนี้นะครับอืมผมว่าผมจะเล่นด้านนี้นะแล้วผมว่าจะโจมตีสีขาวบริเวณตรงนี้นะครับ ไอ้สีดำบริเวณตรงนี้นะอันนี้เขาอัตลิมาเนาะ ก็ เราก็ถอต่อออกได้นะครับเพราะผมอยากจะโจมตีสีดำหนึ่งเม็ดอยู่แล้วนะครับ เวลาโจมตีดำหนึ่งเม็ดก็ไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบไปเดินนะอย่างเงี้ยออกมาโอ้อันนี้ อันนี้เขาตายอยู่แล้วเนาะนี่เราก็เชื่อม แหมตรงนี้เขาจะมาทำแบบนี้จริงๆอ่ะ มันสายไปแล้วครับจริงๆเป็นเนี่ยจะเล่นอย่างนี้หรอมันไม่ใช่แล้ว อ่ะขุกกินก็เชื่อมครับนี่อย่างนี้ไม่ไม่แบบนี้ไม่ควรทำนะนี่มันคือการลดพื้นที่เขาเอ้ยไม่ใช่ลดลมหายใจตัวเองนะครับอันนี้หรอ ร้านนี้เราแข็งแรงร้านนี้เราก็แข็งแรงเราผมก็ ถอยความแข็งแรงไปนะครับ ตอนเนี้ยต่อให้ผมไม่ได้กิน สีดำสามเม็ดนะครับผมก็นำนะครับนำเยอะด้วยเพราะงั้นมันหลายครั้งก็ไม่จำเป็นต้องไปช่วยขนาดนั้นนะครับผมเห็นหลายคนชอบช่วยจังเลยผมก็ไม่เข้าใจจริงๆ อันนี้เขาต่อออกมาธรรมดาเนาะอืมอืม อืม ผมกำลังคิดอยู่เลยเนี่ยว่าผมจะอัตลิหรือว่าต่อออกดี ถ้าอัตลิปึ๊บปึ๊บ <coughs> แล้วก็ เขาเรียกนะ ทำให้เขาออกมาช่วยผมได้กินกินบริเวณเนี้ยกินบริเวณเนี้ยง่ายขึ้น ผมก็ต้องอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม ตอนนี้ผมต้องอัตลิก่อนนะครับ แต่ประเด็นคือ ถ้าผมต่อเล่นอย่างนี้ อย่างนี้ อืม อืม เราก็จะกินได้จริงแต่เขาก็ได้พื้นที่บริเวณตรงนี้ด้วย อืม เอาไงดี งั้นผมว่าผมเล่นอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็อีกทีนึง อืม อันนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีหรือเปล่า อันนี้ผมอัตริปึ๊บปึ๊บต่อตำแหน่งนี้ได้ อืมฮึ แต่ว่าเล่นอย่างนี้ก่อนนะครับ คือบริเวณตรงนี้ คือแถวๆเนี้ยเรากินได้อยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจ เท่าไหร่ อืม แต่ผมเล่นนี้ แล้วผมจะ คือผมว่าอยากเล่นเป็นนี้ เพราะว่าผมว่าอยากจะเล่นนี้ต่อ นะครับ เล่นนี้ แต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไร กับเอาอัตริอย่างนี้ อืม ผมว่าจะอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็แบบนี้ อืม จำเพื่อนจะสังเกตว่าตอนนี้ผมมีกำแพงที่ค่อนข้างหนาแล้วเนาะ ผมก็เล่นตำแหน่ง เห็นไหม เราก็ต้องประเมินแต้มให้ดีก่อนนะ ไม่งั้นน่ะ เราก็จะไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ ปกติแล้วถ้าสมมติว่าผมเล่นแบบ ผมก็มีความคิดหนึ่งที่ผมจะเล่นอย่างเงี้ย แต่คนชอบที่จะต่อออก นะครับ แต่ว่าอาจจะโดนโดนด้วยตำแหน่งเนี้ยนะครับ แล้วก็อะไรเงี้ยนะครับ อ่า แบบนี้ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดอย่างนี้ นะครับ เอาอาจจะสังเกตว่าเรามีปัญหาเรื่องรอยตัด เราสามารถหนีรอดได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าเราก็มีปัญหาเรื่องรอยตัดนะครับ เราทำลายพื้นที่เขาไป แต่เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ขนาด โอ้ เขาตัดเลยเหรอ อุ้ย ตัดเลยเหรอ เดี๋ยวเล่นนี่แล้วกันอ่ะ โอ้ย ลืมไป มีสามสิบวินะครับ ผมต้องเปิดเสียงนิดนึงแล้ว <coughs> เห็นไหม เพื่อนๆจะสังเกตว่าตอนนี้เราก็สามารถกินหนึ่งเม็ดได้โดยที่เราไม่ทำอะไรเลยเห็นไหมครับ อันนี้เหรอ อันนี้เราก็กินได้นะเนี่ย โอ้โอ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โอ โอ้โอ อันนี้เราปิดล้อมกินตรงนี้ อืม อืม ว่าปิดล้อมนี้ใหญ่นะ นี่ปิดนี่เลยใหญ่ หอ หืม นี่คือเขาจะมาโจมตีผมเหรอ อ่ะครับผมขอทิมตรงนี้ก่อน ดูดิเขาเล่นยังไงอะ โอเคแล้วปิดแล้วก็เล่นอย่างนี้อ่ะ แล้วก็ค่อยอย่างนี้อ่ะ ผมก็อยากรู้ว่าเขาจะเล่นยังไง โอ้หนีบเลยเหรอ ถ้าหนีบอย่างนี้ผมตรงนี้เซนเต้นะ เดี๋ยวเราเล่นนี่ดิ ถ้าเล่นเม็ดนี้ปุ๊บ ถ้าเราหนีบนี้อืม
Nine, eight.
อ่ะ อืมฮึ แล้วนี้ยังไงต่อ หนึ่งสองต่อลง เล่นตรงนี้ทิ่มขึ้น หนึ่งสองสาม นี้เราสามารถเล่นอย่างนี้ได้หรือเปล่าอืม อันแน่ <coughs> ขอเล่นด้านนี้ตัดเซนเต้แล้วก็กินไปเลย อ่าฮะ ต่อลงด้านนี้เขาปิดนี่เราตัดนี่ อืมอืม คือผมอยากได้ต่อลงนี้เซนเต้อะถ้างั้นผมต้อง พยายามให้ตรงนี้เป็น หนึ่งห้องก่อนนะสิใช่ไหม อือฮึโอ้จริงปะเนี่ยถ้างั้นผมรอดแล้วนะ อันนี้ผมรอดแล้วนะรอด รอดแบบอันนี้เลยนะรอดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ แบบว่าผมอะได้ต่อลงตรงนี้เซนเต้แล้ว อืมอันนี้ผมโอเคนะเนี่ย อืม จริงๆอ่ะผมแค่อยากจะทำให้ตรงเนี้ยผมว่าเป็นเซนเต้เนี่ยต่อลงเนี้ยเซนเต้ เนี่ยต่อลงเซนเต้เซนเต้ถ้าต่อลงเซนเต้เซนเต้ผมรอดแล้ว เนี่ยผมรอดแล้วอย่างนี้ผมรอดแล้วเซนเต้ โอ้กิน ไอ้นี่ผมก็กินเด็ดดิ หนึ่งสองสาม อือฮึ อย่างนี้ผมรอดแล้วนะนี่ผมเล่นนี่ปึ๊บปึ๊บต่อลงปั๊บนี่ ปึ๊บปึ๊บกินนี่ปั๊บ อืมเนี่ยผมรอดแล้วนะ เนี่ยร้อยต้องหกสิบสี่เมตรอะใช้ไปสามนาทีเอง แต่ก็หวาดเสียวอยู่นะจริงๆตรงเนี้ยผมก็ค่อนข้างลืมแต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นเชฟที่น่าจะกินได้นะจริงผมเล่นรอดแล้ว เนี่ยเล่นเนี่ยรอดแล้ว เขาปิดตรงนี้ผมก็จะหยอดปุ๊บแล้วกินนี่นะครับ อืม แต่ถ้าเขาเล่นเม็ดนี้ผมก็เล่นเม็ดนี้ครับก็ก็รอดอยู่เหมือนกันนะครับ อ้าวงง เอาสตันเลยอย่างนี้สตันเลย เนี่ยเห็นไหม จริงๆแล้วเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าผมมันไม่ได้มาโจมตีแถวนี้เลยนะเห็นไหมผมไม่ได้แตะต้องกันหนึ่งเม็ดตรงนี้เลยแต่ว่าผมมาไปทำอย่างอื่นสุดท้ายผมก็จะสร้างแนวกำแพงผมขึ้นมาเห็นปะ พอสร้างแนวกำแพงผมขึ้นมาปุ๊บอะไอ้เหี่ยวสีดำตรงนี้ก็ตายไปเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เวลาเพื่อนๆที่จะโจมตีเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไป ไปโจมตีให้เขารู้ตัวเราทำอย่างอื่นก่อนก็ได้สมมติถ้ามันทำอย่างอื่นไม่ได้เราก็ไม่ต้องมาทำอะไรไม่ต้องทำอะไรมันก็ได้นะครับอืม อันนี้เขาคิดหนักเลยว่าเขาทำไง <laughs> จริงๆแล้วคือมันรอดไปแล้วนะครับตรงเนี้ยหลังจากผมเล่นตรงนี้ก็รอดแล้วล่ะ ถ้ารอดตรงนี้มาผมนำแล้วนะนำเยอะด้วยแหละเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเรากดให้ดูเนี่ยโอ้สี่สิบห้าเลย แต่ถ้าผมตายก้อนนี้เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าผมผมตาย อันนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ก็ประมาณสิบแต้มเนาะ อืมเม็ดนี้น่าจะ สิบป่ะ ไม่เอานี่ใหญ่อันนี้เป็นอันนี้ อันนี้มันเกี่ยวพันกับการรอยตัดสีสีดำตรงนี้นะครับเพราะงั้นตรงนี้อ่านี้ผมก็เล่นเป็นนี้ครับ ก็รอดแล้วนะครับเห็นไหม อ่านี่เขาพยายามจะหนีตรงนี้เนาะแต่ว่าเขาลืมอะไรไปหรือเปล่าครับตรงนี้ของเขายังไม่รอดนะ มันเป็นการตัดของสีขาวอยู่นะครับ อันนี้ก็ปล่อยเขาดิ้นไปผมก็ไม่รู้เขาดิ้นยังดิ้นอะไรของเขา แต่จริงตรงนี้มันไม่มีทางอยู่แล้วนะครับตรงนี้เราเล่นแบบเวลาเราโจมตีเขากำลังโจมตีเขาอยู่นะครับหลายๆคนแบบโจมตีโอ้โหแล้วทำไมฉันตายก็เราไปโจมตีแล้วเราสร้างปัญหาไง นะครับอันนี้เราเล่นแบบธรรมดาก็รอดเนี่ยมันก็ยากแล้วนะครับที่เขาจะรอดนะครับ ถึงเขารอดแต้มเขาก็ไม่พอนะครับ เวลาเราคำนวณแต้มแล้วครับว่ายังไงเขาก็ไม่พอเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ อ้าวนี่เขายอมแพ้เลย โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับ และใครอยากสนับสนุนเราก็ ตรง คำว่าอะไรนะคำว่าติดตามมีคำว่าสมัครนะครับ ก็สามารถสมัครเป็น member กับเราได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ